เออโอเคโอเค
นี่แรงนั้น
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
คุณยายซื้อมา
คุณยายซื้อมาราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
หนู
ประมาณสาม
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้ด้วยดิยกยกมือด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
โนดี คนนั้นชื่ออะไร
บ๊ายบาย
นาดาค่ะ วันนี้จะมาทำอะไร <coughs> รีวิวรถดุกดิกใช่ไหม นี่ รีวิวรถดุกดิกอ่ะ เล่นเลย อ่ะเล่นให้ดูหน่อยมันเล่นยังไง ซ้อนสองคนได้ไหม
อืม
ซ้อนสองคนได้ไหม
เมื่อกี้ตอนกลางคืนพี่จะมาขี่ด้วย เมื่อกี้นี่กับพี่เรานั่งตรงนี้หนูวิ่งเร็วมาก
เออ
หนูเป็นคนอยู่ตรงนี้สิ
ไหนทำให้ดูหน่อย
ได้ดีก็ไป
ทำให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวไปเอาผ้ากัน
ขึ้นเลยสองคนเลย
แล้วดีเป็นคนนั่งเสือหนูเป็นคน
เราไปเอาผ้าก่อนนะ
วิ่ง ไปได้ไปเอาไปห้าเลย
ได้ดีได้นี่
แล้วเป็นเนี่ย
จ้า เราจะเห็นหน้าหลา
แล้วดี
ตินนามารีวิวของเล่นกับน้องไหม เออ
ระวังนะเดินช้า
เอานี่เหรอนี่นี่คือวิธีการเล่นเหรอ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูจะวิ่งเดี๋ยวจับแน่นๆนะเดี๋ยว
นี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องเหรอ
แล้วดีเดี๋ยว มัน มัดตรงนี้
มันมันบีดตรงนี้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาวิธีการเล่นที่ถูกต้องก่อนค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะเล่นแบบอื่นค่อยเล่น
มันทับทับทับ มันทับ
เดี๋ยวเอาผ้าออกก่อนแล้ว
มา
เอาผ้าออกก่อน อ่า เล่นยังไงวิธีการเล่น
จับแน่น
เราจะได้ของเล่นปาร์ตี้นะ
เล่น ค่ะอ่ะ
มัน
วิธีการเล่นเล่นยังไง อ๋อ ก็แค่หมุนหมุนแบบนี้ เหมือนเซิร์ฟสเก็ตเลยเนาะ
หนูหนูเป็นคน
เออ หรือว่าจะเข็นก็ได้
อยากไป
หรือว่าจะเข็นก็ได้ เราขึ้นสองคนได้ไหม
เย้ ค่ะ
แล้วแบบ
อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปในที่ทำงานคุณยายออกมาออกมา
มันเอาออกไม่ได้อะ
ออกออกมาก่อนถอยออกมาก่อน ลงก่อนคนหนึ่ง อ่า รับน้ำหนักได้สองคนด้วย นี่
น้องทำตัวขัดๆนะจะไม่ได้โดนน่ะ
มีน้ำหนักได้ ไม่ใช่ขาไถแบบนั้นหรอก
ไม่โดนนี่
เล่นให้ถูกดิ
อะไร
เอาเอามือบิดตรงนี้ เอาขาขึ้น เออ เอามือบิดตรงนี้ เออ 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 โอเค โอเค
นี่แรงนั้น
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
คุณยายซื้อมา
คุณยายซื้อมาราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
หนูไม่รู้
ประมาณสามร้อยเนาะ เจ็ดร้อยโอ้
นี่
นานหรือยังคะ เล่นเล่นมานานหรือยัง กี่ร้อยปีแล้ว
นานแล้ว
นาน
แล้วหนูก็อยากเล่นอันที่มันบังคับแล้วมันก็ไปเองด้วยหนู
อ๋อ
หนูนึกหนูอยากขี่มันมากเลย
แบบนี้แหละดีแล้วออกได้ออกกำลังกายไง
คุณยายพา
อ่ะชอบไหมคะ ฮะชอบไหมรถดุกดิก
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ อ่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะจะได้ลองซื้อมาใช้กันนะคะ พูดสิ
อืม ก็เดี๋ยวก็พูด
เพื่อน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 ๆลองซื้อมาเล่นกันดูนะคะ พูดเร็ว พูดเร็ว
ไม่อ่ะ
หนึ่งสองสามพูด
อืม
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
ลองซื้อ
ลองซื้อ
มาเล่น
มาเล่น
กันดู
กันดู
นะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
ไม่ได้สิ
พูดดิ
พูดหน่อยลูกพูดหน่อย ไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe กดติดตามก็ได้ กดติดตามพูดดิหนึ่งสองสามกด
ติดตามกด
อ่า เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อ่า เพราะว่าหนูจะหาเงินไปซื้อน้ำหอมดีออค่ะ
ไปสิ
บ๊ายบาย
หยุดกัน
บ๊ายบายหน่อย
ไปนั่งนั่ง
เทปไม่ดี
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายสองคนเออ สวัสดีค่ะ ไหว้ด้วยไหว้ไหว้สวยๆ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อะไรนี่
ไปเลย
รีบไปรีบไป